ตอนนี้เรากำลังถ่ายรูปซอสสเปรย์อยู่ ตอนนี้เป็นชั่วโมงที่สองร้อยห้าสิบแล้ว นางสาววราพรจีนสันเทียเนี่ยมาถ่ายหลายรอบแล้ว ในช่วงวันหยุดสงกรานต์ ภูมิใจกับงานที่ทำ เป็นผู้เสียสละ แต่คราวหน้าหยุดยาวพี่ขอนะตุ๊กติ๊ก <laughs> วันนี้พี่ต่อให้ก่อน
สวยจริงสวย perfect สเปคอย่างเราต้องงามขนาดนี้ ลีสิสวยจริง ไม่สวยจริงไม่มียอมแต่เธอช่างงามแค่เพราะขนาดนี้ ลีสิสวยจริงต้องสวยแบบนี้ถึงจะยอม
ตอนนี้เราก็จะต่อให้จนครบสามร้อยชั่วโมงนะคะ ทีนี้เราทำการเซ็ตเครื่องใหม่ ตอนนี้เราสั่งสเปรย์ใหม่แล้ว เราก็รออีกห้าสิบชั่วโมงสุดท้าย ว่าเราจะต้องต่อชั่วโมงที่สี่ร้อยหรือห้าร้อยหรือเปล่า coming soon ค่ะ
สวยจริงสวย perfect สเปคอย่างเราต้องงามขนาดนี้ ลีสิสวยจริง ไม่สวยจริงไม่มียอมแต่เธอช่างงามแค่เพราะขนาดนี้ ลีสิสวยจริงต้องสวยแบบนี้ถึงจะยอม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 